โอ้ยข้าวก็ขึ้นผักก็ขึ้นเหล้าก็ขึ้นบุหรี่ก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น ไอ้ที่อยากให้ลงดันขึ้นแต่ไอ้ที่อยากให้ขึ้นไม่เคยโผล่ไม่เห็นเลย
พี่หมงครับพี่หมงพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ครับพี่
ก็เมียฉันน่ะสิ
โอ้ยแหม พูดถึงเรื่องเมียนี่เองอะไอเราก็นึกว่าพูดถึงเรื่องมงน้อย
ว่าแต่แกจะพักเนี้ยฮะไม่ค่อยพูดนี่เมอลอยทั้งวันเป็นอะไรฮะ มีอะไรบอกนะฮะเราเป็นญาติกันนะไอ้เบิ้ม
เบิ้มมีเรื่องไม่สบายใจอะครับพี่หมง หมงคิดดูนะครับ มีลูกที่อุตส่าห์ส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนาจบออกมาแล้วก็อยากให้ทำงานบริษัทน้ำมันใหญ่โต แต่ก็ไม่ทำดันอยากเป็นครูซะงั้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับมีลูกชายลูกชายก็เอาแต่ปั่นจักรยานอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่ามันจะเรียนจบกับเขาหรือเปล่า เมียเมีย เมียก็ไม่เคยเป็นห่วงเป็นใยทำแต่งานยุ่งอย่างเดียวไม่เคยมีเวลามาหาเราเลยครับพี่ ชีวิตเบิ้มเนี่ยมันเศร้าพอไหมครับพี่ครับ
เศร้าเนอะ นั่นมันชีวิตฉัน
ล้อเล่นนะครับพี่ครับไม่มีอะไรหรอกครับพี่ แต่ถ้ามันหนักหนาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกพี่นะครับ
มีอะไรก็บอกกันนะ อ่ะเจเจ ยังไม่ไปโรงเรียนดิลูก
ก็รอไปพร้อมกับครูจ้าจ๋าไงพ่อ
คุณครูจ้าจ๋ามาแล้วสวัสดีค่ะครูจ้าจ๋าอุ๊ยไม่ได้สิต้องพูดว่า Good morning teacher how are you
I'm fine thank you and you
I'm fine thank you
Sit down
Thank you teacher โอ้โห แล้วไม่มีเก้าอี้อย่างเงี้ยจะให้พี่เหยียนหลีนั่งยังไงล่ะคะ ว่าแต่อารมณ์ไหนคะเนี่ยมาหยอกพี่เหยียนหลีอย่างเงี้ย
ก็อารมณ์ดีนะสิจ๊ะตัวเธอนี่วันนี้ได้ไปเป็นครูสอนวันแรกด้วยนะ
จริงด้วย
แต่อารมณ์ดีไม่ดูอารมณ์พ่อเลยนะครับคุณครูครับ
พ่อจ๋าเดี๋ยวจะจ๋าไปทำงานก่อนนะคะ
จ๊ะจ๋า พ่อให้เวลาสามเดือนนะถ้าทดลองงานไม่ผ่านต้องไปทำงานไกลเลิศ ตามที่ตกลงกันไว้
เอองั้นเอเจไปเรียนก่อนนะพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
จะจ๋าไปก่อนนะคะพ่อสวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่จ๋า เจเจนึกขึ้นได้ว่าเจเจลืมกระเป๋าอะ เฮ้ยเจไปเอากระเป๋าแป๊บนึงนะ โอ้
อืมเจริญแล้วไหมล่ะน้องเจเจจะไปเรียนแท้ๆดันลืมกระเป๋าเรียน
พี่หมงครับ ลูกสาวไปทำงานวันแรกอะพี่ไม่คิดจะอวยพรให้ลูกพี่หน่อยเหรอครับพี่ครับ พี่หมงครับ ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับพี่ ไม่รู้ว่าจะตายวันหรือตายพรุ่งอะ หมายถึงถ้าเราจะทำอะไรอะ เราทำตอนที่เรามีโอกาสดีไหมครับพี่ครับ
ไปยังพี่จ๋า
จ้าจ๋า โชคดีนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ